สำหรับ EP นี้ผมจะมาบอกวิธีการตั้งค่าการใช้งานของเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือ Aquarite S3 สามารถผลิตคลอรีนได้แบบอัตโนมัติ เพื่อฆ่าเชื้อโรคในสระว่ายน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ โหมด Super Chlorine จะแสดงที่หน้าจอเมื่อเครื่อง Aquarite S3 ทำงานอยู่ สวัสดีครับ ผมมอสและรายการ How to Pool สำหรับ EP นี้ผมจะมาบอกวิธีการตั้งค่าการใช้งานของเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือ Aquarite S3 หรือเรียกสั้นๆว่าเครื่องแปลงเกลือกันนะครับ คุณสมบัติของเครื่องแปลงเกลือ Aquarite S3 สามารถผลิตคลอรีนได้แบบอัตโนมัติ เพื่อฆ่าเชื้อโรคในสระว่ายน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้น้ำใสสะอาดและยังสามารถใช้ร่วมกับ heat pump และปรับความเร็วรอบของปั๊มได้ มีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิน้ำและอากาศ มีฟังก์ชัน Pool Cover อีกด้วยนะครับ สำหรับเปิดการใช้งานครั้งแรก 1. ตั้งค่าภาษา 2. ตั้งค่าเวลาปัจจุบัน 3. DST ใช้สำหรับประเทศในยุโรปจะขยับเวลาให้เร็วขึ้น 1 ชั่วโมง ส่วนประเทศไทยไม่ได้ใช้นะครับ 4. Temp Unit เลือกหน่วยแสดงผลเป็นฟาเรนไฮต์หรือเซลเซียส 5. หน่วยในการแสดงผลค่าเกลือ ppm หรือกรัมต่อลิตรครับ เลือกหน่วยที่ต้องการได้นะครับ 6. ตั้งค่าโค้ดให้ตรงกับกระบอกเซลล์ที่ใช้ในปัจจุบันครับ ตัวเครื่อง Aquarite S3 จะถามสถานะอื่นว่าจะเปิดการใช้งานหรือไม่ 1. ใช้ร่วมกับ heat pump ปิดการใช้งานครับ 2. เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิอากาศปิดการใช้งานครับ เริ่มต้นเข้าสู่เมนูหลัก บริเวณหน้าจอมีปุ่มอะไรบ้าง พร้อมแสดงสถานะต่างๆ ด้วยนะครับ 1. ปุ่มโอเค เลือกหรือบันทึกค่า 2. บวกลบ เพิ่มหรือลด 3. ปุ่มเลื่อนเมนูขึ้นลง 4. ปุ่มลูกศรย้อนกลับ 5. จะแสดงสถานะค่าเกลือ เริ่มต้น 2008 ppm 6. จะแสดงสถานะคลอรีนปัจจุบัน 0 ถึง 100 7. เวลาปัจจุบัน 8. โหมด Super Chlorine จะแสดงที่หน้าจอเมื่อเครื่อง Aquarite S3 ทำงานอยู่ 9. แจ้งเตือนค่าสถานะต่างๆ เช่น No Flow Low Salt High Salt การเข้าสู่เมนูการตั้งค่า กดปุ่มโอเค1ครั้ง 1. เปิดปิดการผลิตคลอรีน 2. มีโหมดเลเวล 0 ถึง 100 จะเป็นการเพิ่มลด output การผลิตคลอรีน 3. มีโหมด Super Chlorine On Off 4. มีโหมด Diagnostic เป็นค่าวินิจฉัยสถานะต่างๆ เช่น องศา ค่าเกลือ กระแสแรงดัน โค้ดกระบอกเซลล์เกลือที่ใช้งาน 5. ยังสามารถปรับ output การผลิตคลอรีนที่เมนูหลักได้เช่นกันครับ มีโหมด Super Chlorine เป็นการเปิดปิดการตั้งค่าเวลาการทำงานของเครื่อง Aquarite S3 สูงสุด 4 ช่วงเวลาครับ 24 ชั่วโมง 48 ชั่วโมง 72 ชั่วโมง 96 ชั่วโมง นับเวลาถอยหลังการผลิตคลอรีน มีโหมด Pool Cover เปิดปิดการใช้งานผ้าคลุมสระว่ายน้ำเพื่อรักษาคุณภาพน้ำ ป้องกันฝุ่นละอองและสิ่งสกปรก และยังสามารถช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการทำความสะอาดสระว่ายน้ำ มีโหมด System Setting เป็นการตั้งค่าภาษาเวลา ปรับความสว่างหน้าจอ และข้อมูล Aquarite S3 ครับ อุปสรรคทำให้เราเดินช้าลง แต่ไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้เราหยุดเดินครับ เป็นยังไงบ้างครับ ตั้งค่าง่ายไม่ยุ่งยาก หากท่านใดมีคำถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ